ค่ะนี่ก็จะมารีวิว ของที่ได้มาใหม่เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้นะคะเป็น Monster High จริงๆเราถ่ายตอนที่มัน ยังอยู่ในกล่องแล้วนะคะ แต่ว่าคือมีคนสายเข้ามาพอดีแล้วมันก็ต้องถ่ายใหม่เลยเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็แกะเสร็จพอดี นี่นะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ จะเป็นรุ่น Picture Day นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เป็นตัว แฟรงกี้สไตล์นะคะ มาดูกัน ว้าว สวยมากค่ะ ก็ตุ้มหูจะเป็นกลมๆเหมือนน็อตนะคะ ประมาณนี้เนาะ สวยสุดๆเลยนะคะ ผมไม่ต้องไปหวีให้ซะหน่อยนะคะ นี่นะคะ หน้าแบบจะเมคอัพสวยมากค่ะรุ่นนี้ นี่นะ ค่ะเดี๋ยวค่อยมารีวิวตัวละเอียดอีกทีนะ ขอไปดูของอย่างอื่นก่อน ที่มันได้มานะคะ ก็จะมีนี่เป็นไดอารี่นะคะ ไดอารี่อันนี้ เป็นไดอารี่ของมันนะ ดีได้สติกเกอร์มาด้วย ดีใจมากค่ะ อยากได้สติกเกอร์มานานแล้วอะ อันนี้จะเป็นอาจารย์นะคะ ก็จะมีอะไรเนี่ย ก็เยอะมากนะคะ อาจารย์มี6คน ก็มันจะเป็นไดอารี่ต่างๆนะคะ นี่ ว้าว สวยมากนะคะ เราชอบอย่างหนึ่งคือมันมีสติกเกอร์ให้นะคะ เอาไปแปะ โอเค สำหรับไดอารี่ก็หมดแล้ว ต่อไปเป็นหวีนะคะ รู้กันอยู่แล้วเนาะ ว่ามันจะต้องมีหวีมาให้ เป็นรูปหัวกะโหลก แล้วก็เขียนว่า Monster High นะคะ นี่ผมจะสวยนะคะ ก็จะมี stand ด้วยนะคะ stand ถ้าคนซื้อกล่องใหญ่ก็จะมี stand นะ ต่อไปนี้เป็น กระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋ามันสามารถเปิดได้ค่ะ แต่ว่าเราว่าคงใส่ของแล้วมันอาจจะ เอาออกมาไม่ได้นะคะ เป็นกระเป๋าแบบพลาสติกนะคะ มันไม่ใช่แบบยางนะ มันเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะคะ ก็ ต่อไปเป็นแฟ้มนะคะ แฟ้มงานสวยมากนะคะ จะเป็นแบบนี้ ก็เรามีรุ่น Picture Day ตั้ง2ตัวแล้วไง เพราะว่าที่เราซื้อมาแบบเป็นกล่องเป็นรุ่น Picture Day ทั้งหมดเลย ก็จะเป็น Gina Fry นะคะ ที่เราซื้อมาแล้วเราถ่ายให้ดู 1,395 แต่อันนี้เราซื้อแค่ 990 นะคะ ซื้อจากร้าน Pony TH Shop นะคะ สวยมาก ค่ะ อันนั้นเป็นจีน่าฟรายนะคะ ซื้อมาจากเดอะมอลล์ อย่ามารีวิวหน้ากัน อันนี้จะเป็นหน้านะคะ หน้าตาก็สวยมาก เมคอัพจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นรอย ชุดนะคะ ชุดตรงนี้จะเป็นเหมือน หนังนะคะ นี่จะมีน็อตตรงคอแล้วก็ นี่จะเป็นชุดที่มันยืดๆไม่รู้สิ จะเป็นรองเท้ามันนะคะ สวยมาก ตัวนี้ชอบมากเลยนะคะ ก็ สวัสดีบ๊ายบายค่ะ